สวัสดีครับเพื่อนๆผมตองเจในวันนี้ตองเจมาแชร์ประสบการณ์การเล่น Roblox ผ่านทาง Mind Map นะครับ อันดับแรกก็คือ story ของตองเจนะครับ story ของตองเจเนี่ยวันวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยตองเจเนี่ยได้ลงคลิปหนึ่งไปนะครับ คลิปเกี่ยวกับทำ mastery ผลผล rubber นะครับ ซึ่ง ซึ่งตองตองตีเนี่ย ซึ่งตองตีเนี่ยก็ได้กินผล rubber ไปนะครับ ซึ่งตองตีเนี่ยก็ต้องตัดสินใจว่าตองตีจะกินหรือไม่กินนะครับตองตีตัดสินใจว่าตองตีควรกินผลตอนแรกตองตีเนี่ยกินผล shadow ไปนะครับ แต่คลิปปัญหาครับทำให้ตองตีกินผล rubber ไปนะครับ อันที่สองอันที่สองเนี่ยก็คือ ก็คือไม่มีใครเคยทำกินผล rubber แทนผลพระนะครับ เพราะผลพระมันราคามากกว่าผล rubber และมันมีโอกาสออกน้อยกว่าผล rubber มาก แล้วถ้าเกิดเรากินผล rubber เข้าไป มันก็จะมีโอกาสได้ผลพระน้อยนะครับ เพราะตองเตเคยเป็นครับ ตองเตเนี่ยเคยเป็น เคยเป็นที่ตองเตเนี่ยเคยเคยเผลอกินกินผล quake ไป และกว่าจะได้ผลพระมันนานนะครับ แต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ตองเจคิดว่าตองเจควรกินผล rubber ไปนะครับ คนอื่นคนรอบๆตัวตองเจไม่กล้ากินผล rubber ไปนะครับ เพราะมองว่ามันไม่คุ้มกันนะครับ มันไม่คุ้มกันคนทั่วๆไปไม่ทำนะครับ เพราะมันมองว่าไม่คุ้ม แต่ตองเจได้ก้าวข้ามความกลัว แล้วตองเจทำทำให้ตองทำให้ตองเจเจอสิ่งที่ดีกว่า ก็คือคนคนคนที่ตองเจคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยอยากจะช่วยตองเจทำให้ทำให้ตองเจเลเวลตันนะครับ แล้วตองเจเนี่ยก็จะมีไอเดียใหม่ๆ พอทำคลิปนี้แล้ว แล้วตองเจรู้ว่าผล rubber คนอื่นคิดว่าผล rubber มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็โอเคนะครับ มันไม่ได้แย่มากนะครับ มันก็เป็นผลที่โอเคนะครับ พอพอจะคิดแบบนี้แล้วตองเจเนี่ยก็คิดว่าตองเจจะทำคอนเทนต์แนวนี้อีกสองคอนเทนต์ก็คือ ก็คือคอนเทนต์ทำ mastery ของผลผล bomb แล้วก็ทำ mastery ของผลผล pain นะครับสองผลนี้นะครับตองเจยังไม่เคยนะครับ ต่อมากิ่งที่สามนะครับ กิ่งที่สามก็คือ กิ่งที่สามเนี่ยก็คือผล rubber ที่ตองเจพูดไปนะครับ มันไม่ มันอยู่กลางๆ มันไม่ได้ดีเกินไป และมันก็ไม่ได้แย่เกินไป เกินไปนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆผลแสงครับ มันบินไม่ได้ แต่เราเนี่ยสามารถยิงตัวเราให้ขึ้นไปสูงๆได้ สูงๆได้นะครับ แล้วก็มันเนี่ยมี skill skill ที่เราเนี่ยสามารถกดและ skill นั้นก็จะไป แล้วผล rubber เนี่ยมันเนี่ยก็จะเป็นผลที่ตีไกลนะครับ ตีไกลน่าจะเท่าผลพระเลยนะครับ ไม่ก็ตีไกลกว่าผลพระนะครับ เพราะว่าตองเจเนี่ยเจอ เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งตองเจอยากฟาร์มมาร์ฟาร์ม mastery ผล rubber ไปนะครับตองเจก็เลยตีมันตกทะเล ตีมันตกทะเล ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนมันตายนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ Mind Map นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูโรเจฟาร์ม mastery ผล rubber นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ได้ที่ช่อง I am T J นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูโรเจเล่น Minecraft นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ช่อง T J หนึ่งแปด นะครับ บ๊ายบาย Hello everyone, I'm T J today. This is my map about mastery rubber fruit. So number one, it is my story. So my story, it is about why I take this decision. I have a Buddha fruit and why I eat rubber fruit. Why I take this decision? Because I, because I, because I have to cast game in that day, and I think, and I think I should eat rubber fruit. And and number two, and number two, it is new thing. New thing, new new thing it is when I eat rubber fruit, I have Buddha, and when I eat rubber fruit. So rubber fruit, it is, if normal people think it is not good, but for me it is it is it is okay. It is not that bad and not that good. Good. So when I take this decision, decision, and when I cast game it, when I cast game it, when I look in the comments, I, a lot of people want to help me get to max level, and I I feel very good, and I have a new idea. So when I when I eat when I have Buddha and when I eat rubber, I'm not scared anymore. I'm not scared if I lose, if I have like Kitsune fruit or a good fruit, and if I eat eat something like, I'm trying to think a good example, like flame, I'm okay with that. I am okay because because it is not scared anymore. So I'm not scared, and and new idea. So when I was fighting, I was level one thousand five hundred. five hundred. So I, I see one N P C, it have more, a lot of level, more level than me, and, and when I use rubber fruit, I hit it into the water. I hit it into the water a lot of times. And I think rubber is good because if I hit, if I hit an enemy, it go very far. And if I it go very far, it can't hit me. It can't hit me. It can't hit me. And the rubber, it is hit, hit very far. I think it's hit very far. And it have M one too. You can tap. You can tap and there's no awakening for that fruit. So subscribe to my channel, T J Academy, and if you want to see me make this in, in Roblox, you can subscribe to I am T J channel. And, and if you want to see me play Minecraft, subscribe to T J one eight channel. Bye bye, see you next video. Have a great day.